สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมดอกพวงครามนะครับ ส่วนหนึ่งผมได้เพาะเมล็ดไว้ด้วยนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ มีลูกค้าเข้าร้านแล้วก็มาถามว่าพวงครามเพาะเมล็ดอายุเท่าไหร่ถึงออกดอกได้นะครับ เมื่อมีลูกค้าสงสัยนะครับ ผมก็เลยทำคลิป เผื่อเพื่อนๆ ผู้สนใจพวงครามสนใจต้นไม้จะได้รู้ไปด้วยกันเลยนะครับ พวงครามนะครับ เป็นต้นไม้ที่ออกดอกได้ทั้งปีนะครับ โดยออกดอกได้ง่ายจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นนั่นเองนะครับ และก็พวงครามต้องการแสงแดดที่เพียงพอนะครับ ดอกจะดกนะครับ ถ้าอยู่ที่ร่มเกินไป ออกดอกมาก็จะมีดอกได้น้อยนะครับ ส่วนที่ว่าพวงครามเพาะเมล็ดนะครับ นานเท่าไหร่นะครับ ถึงจะออกดอกนะครับ โดยเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับ พวงครามที่เพาะเมล็ดนะครับ จะให้ดอก ในระยะเวลาประมาณสองปีนะครับ หลังจากปลูกนะครับ สองปีถึงจะมีดอกนะครับ ดังนั้นคน เล่นต้นไม้นะครับ ส่วนมากก็จะนิยม ซื้อและนิยมการขยายพันธุ์ด้วยการ ปักชำนะครับ หรือการตอนกิ่งนะครับ ซึ่งก็จะให้ดอกได้ไวนะครับ คือถ้าเราชำกันตอนกลางปีนะครับ ปลายปีคือช่วงพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ก็อาจจะได้เห็นดอกเลยนะครับ แต่ถ้าเราเพาะเมล็ดแบบนี้นะครับ ต้องให้เขา มีอายุ ประมาณสองปีนะครับ หรือบางทีก็อาจจะถึงสามปีก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์และสภาพแวดล้อมในการจัดการการปลูกและการดูแลนะครับ นี่นะครับ อ่าก็เป็นการให้คำตอบนะครับ พวงครามเพาะเมล็ด ทำไม่ยากก็จริงนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่ามันออกดอกได้ช้าเหลือเกินนะครับ กว่าจะออกดอกบางทีเราก็ ปักชำหรือไม่ก็ตอนง่ายกว่านะครับ ได้ไวกว่านะครับถ้าเป็นแบบเถายาวๆแบบนี้นะครับ ผมจะตอนเป็น สามสี่ ต้นในคราวเดียวเลยนะครับ ตอนเป็นช่วงเป็นจุดนะครับ แล้วค่อยตัด เป็นท่อนๆไปปลูกนะครับ ก็ได้ผลดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็คุยกันสั้นๆอีกแล้วนะครับสำหรับผมนายติ๋มแม่โจ้หกสามนะครับ หากเห็นว่าคลิปผมดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ